รถคันนี้นะครับความใหม่ระดับป้ายแดงแต่คุ้มค่ากว่าเยอะครับประหยัดกว่ารถใหม่ไปเกือบ สามแสน บาท รถเข้าใหม่คันนี้รุ่นท็อปออปชั่นเต็มนะฮะ แล้วก็เป็นพลังงานทางเลือกประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะ นี่คือ Honda City eHEV RS นั่นเอง มีชุดแต่ง RS รอบคัน แล้วก็มีโลโก้ Red H Mark ด้วยนะ เป็นสีแดงแบบนี้ดูสปอร์ตดูเข้าท่ามาก ๆ เลย ไฟหน้าของเขาเป็น Full แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกมาแบบครบ ๆ เลยครับ และก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ เป็นพลังงานทางเลือก eHEV ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะ ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้น่าใช้งานมาก ๆ เลยครับ สภาพสวยใหม่ครับ แล้วก็มีโลโก้ตัวอักษรคำว่า eHEV RS ด้วยนะครับ โลโก้ S Mark สีแดงสปอร์ตนะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมกับกล้องมองหลัง อย่างคันนี้นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนี่คือดีมาก ๆ นะ ขึ้นชื่อในเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่แล้วสำหรับ Honda City คันนี้ก็สภาพสวยเดิมทุกจุดเลยครับ ภายในสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ แล้วก็มีหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้วเป็นขนาดใหญ่สุดแล้วนะฮะ แอร์ปรับอากาศออโต้ มี book service ให้ตรวจสอบประวัติสวย แล้วก็สวิตศูนย์ทุกระยะ พวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นแบบ สาม ก้านนะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา หุ้มหนัง แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีแดง มี Paddle Shift รวมถึง Honda Sensing ระบบความปลอดภัยจัดเต็มครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ ก็มาพิสูจน์ด้วยตาคุณเองได้ที่one two auto เลยครับ คันนี้นะครับขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่one two auto ได้ที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ผมการันตีให้เลยว่ารถทุกคันของone two auto รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญมี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย one two auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ